ชาวเน็ตเห็นตรงกันเธอโชคดีได้พระเอกดังคนนี้เป็นสามีและพ่อของลูก อีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัวแล้วสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและภรรยาวิกกี้ โดยสาววิกกี้เพิ่งได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก น้องวีลินนภราคณารสโดยเราจะเห็นภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องวีลินอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมของคุณพ่อคุณแม่ล่าสุดมีคลิปน่ารักของพ่อเวียร์ลงโซเชียลขณะยืนตากผ้าให้คุณภรรยาและคุณลูก ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นชมว่าความโชคดีที่ผู้หญิงต้องการพ่อของลูกแบบนี้ พระเอกก็ทำได้ทุกอย่างครับ สู้ๆค่ะ โอ้ยคุณพ่อน่ารักจริงตากผ้าอ้อมให้ลูก พระเอกเราเปลี่ยนไปเป็นคุณพ่อแล้วน่ารักอีกแบบอีอีพระเอกของฉันทำไมน่ารักจัง พระเอกสวมบทบาทคุณพ่อเต็ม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 อบอุ่นดีเนอะคุณพ่อเวียร์ มีลูกเฮียก็จะเพิ่มความละมุนและอ่อนโยนขึ้น เราฟังเวลาสามพร้อมลูกดูคะค่ะ แน่ มีลูกสาวปาไว้หนวดรอ ขอขอบคุณภาพครอบครัวคณารศภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ